นะครับ ในระหว่างที่การเลือกตั้งสมาชิกกับนายกอบตนะครับ ผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ 11 ตอนนี้ก็รอคอยกกตรับรองนะครับ ในระหว่างที่เรารอคอยเราก็มาดูแลสวนนะครับ ดูแลสุขภาพ อันนี้ก็เป็นผักนะครับที่ผมปลูกใส่กล่อง นะครับ อันนี้เป็นตั้งโอปลูกใส่กล่อง แล้วก็ มีบางอย่างที่ผักหลายชนิดที่เรากินนะครับ อย่างเช่นคะน้านะครับ อันนี้ผมชอบกิน ก็เลยต้องปลูกลงดินนะครับ อันนี้ก็ดูแล ปลอดภัยให้สุดให้ปลอดภัยมากที่สุดนะครับอย่างน้อยปุ๋ยกับเคมีก็ไม่อยากให้สัมผัสมาก อันนี้ครับเป็นปลูก ลงดินนะครับ ส่วนปลูกใส่กล่องก็ธรรมดานะครับ ต้องใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปในน้ำกล่องบ้าง ก็ดูแลสุขภาพนะครับ นี่นะครับ แต่สารเคมีที่เป็นยาฆ่าแมลงอันนี้เราจะเน้นนะครับ ไม่อยากให้ฉีดนะครับสำหรับลงกล่องนะครับ ส่วนลงดินนี้ไม่ฉีดแน่นอนครับไว้กิน ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ฝากไว้ครับ